อันนี้ทางเข้าหัวแก้วอา <c oughs> พอดีรถลงมารถหัวแก้วลงมาหอดแล้ว <c oughs> เขาสิได้ขึ้นรถคันนี้ไปต่อไป <c oughs> ขึ้นขึ้น อันนี้กําลังจะขึ้นไปเบิงสะพานแก้วหรือว่าขัวแก้วขัวแก้วอขัวแก้วขัวสะพานแก้วเดินกาลังจะขึ้นไปเด้นนี่เด้อ าลุจากนี้แล้วไปต่อเขาลิตัวนี้แล้วไปต่อลิปตนี้นก็คลิเป็นทีลิฟทีลิอ่นเอนี่แหละคอนลาดีไฟออกไปคอนลาบดีเดี๋ยวนี้นนขึ้นขึ้นลิฟตก่อดได้ยางตี อีกว่าเออนี่ึ้นมาลีมีอะไรนี่เรไย้ยางต่อไปอีกยางต่อไปอีกโอ้มีห้านไข่เครื่องไข่ยางดีรักขายดยที่นรก คนซื้อตั๋วหรือว่าซื้อปีเพื่อขึ้นต่อไปยังสะพานแก้ว ามานี่มาซื้อซื้อ,อบัตรนี่บัตรนี่นี่คือบัตรนะขึ้นสะพานขึ้นไปอีกซื้อลิฟแก้วขึ้นไปอีกจะมีลิฟแก้วขึ้นไปถึงช่วงแบบน,นี้นะอีกต่อหนึ่งเนี่มีห้างขายมีห้างขาย Thank you. วางพากันลงย่างนไปน้ำใกล้มีเดอร์มันสะพานแก้วจะขึ้นไปเทิงพวกหลักจะขึ้นไปเทิร์กคุณคุณทิงคุณ

ขึ้นไปชมวิว นีนสะพานแก้วขึ้นสะพานแก้ว 嗯，化。 กะสูงก็ต่ำเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปขึ้น <c oughs> <c oughs> bưng nút đi bưng nút đi bưng nút đi dạ như đi điên như đi dạ chào đơn thắng của tôi chào đơn chào chào đơn chào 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 chào

สทานแก้วมันจะมียาวไปทั้งสองข้างยาวไปทั้งสองข้างยาวเดี๋ยวทางนาเอ้าอมอเด็ดยต้นเล้นลยต้ย่งไวนีด้เไดนเราี้ พันแก้วนี้สองทางเราเบียงทันยางงาวอ้อมืออ้อมไปหาตัวนั้นเอะ